ในบ้านเหรอ
นอกบ้านตรงมา
เนาะ หน้าผมเนาะ
เจ็บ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  สวย
หมดแล้วปะตายไหม ตายเลยวะ
หาพี่เนี่ย
น็อกหนึ่ง
เอา
จอดพี่ ใครมันจะไหววะ
รถอ่ะ
น็อก น็อกสอง
พี่อยู่ไม่ถึงตำบลหน้า
เพื่อน มันขี่รถอยู่
นึงนึงนึงทางวิ่ง
เดี๋ยวเราแป๊บนึง
ตรงนี้พี่สองตัว โดนระเบิดเจ็บ
วิ่งมาแล้วโอ๊ต
เออ
น็อกหนึ่ง
เย้ระเบิดเด้งว่ะ
ที่ไหนที่รถเหรอ
ใช่ น่าเห็นขามอยู่น่ะ หมดละ เนาะ
สวย
ไปข้ามดิ ระวัง
Hello, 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 hello.
มันพูด เนี่ย
No, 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 no.
ตาย
<laughs> ตาย พูดอะไรวะ
sorry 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 bro sorry น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวยพี่ชาย
ตาย ใช่เหรอ
อันนี้
อุ้ยไอ้เหี้ย
อย่าชกกูไป
ตายตายตาย
สวยโอ้โห
นิ่ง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 
ต้องผมเลย
ตกหลุดที่มาผม
น็อก ไม่ได้หาอ๋อเฮีย
ไหวพี่เจมส์
หมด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 
โอเคสวย
เหลือตีข้างนอก
เดี๋ยวตีบ้านนู่นนะ
เออ เฮ้ยวิ่ง
เฮ้ยข้างนอก
มากูมากู เจ็บน็อก
สวย
เฮ้ยกูโยนระเบิดไป
เจ็บสวยพี่เฟิร์ส
หมดหมดปะ
หมด
เอาตัวนอน เฮ้ย ซ้ำดิเฮ้ยเพื่อน
ยิงยาก
โอ้เฮียนี่ไงปั๊มยาอยู่ ตายเลย น้องตัวหนึ่ง วิ่งต่อเลยโชกุนไม่มีเราแถวเนี้ย วิ่งอยู่ซ้าย เจ็บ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 
โอ้ยแชมป์เฉยเฮียพี่
สวยพี่ชาย
โดนได้ประมาณ
โดนยิง
น้อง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 เหลือตัวนึงต้นไม้ใครน้องวะ
ผมน็อก
คุณ ชุบให้พี่
เหลือตัวเดียวต้นไม้ โอ้โห ชั้นสามห้อง
ไปมีคนปาระเบิด
มันกำเหี้ยอะไรวะ โดน น็อกสอง
โอ้ย
อะไรนี่ของก็
ห้องน้ำตัวหนึ่งพี่นั่นนะเข้าไปเจอเลย
ใครยิงขอบคุณวะ
เชี่ยแม่งด่ากู
<laughs> ตอนชุบไม่ได้พี่
เฮ้ย
ไว้หล่น
3 นาที
เฟิร์สบอกกูรอจนเปื่อย เฮ้ยเจมมันตกลงตรงข้างหน้าไปแล้ว
ข้ามแล้วครับพี่
ระวังนะ
ลอง
เฮ้ย
ไว้หล่น หน้ากู
รถมา
น้องๆพี่ไปแล้วนะ
เดี๋ยวนะพี่ เอาละ
สวย
เดินมาดิ เร็ว เหี้ยนั่งปั๊มยาอยู่เอายังเนี่ย
มาแล้ว
หนึ่งสอง น็อกแล้วซ้ำ
สวย
มึงได้คิว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีอีกตัวว่ะเจม
หมด
ผมเพิ่งลง
อย่าเออ
ปืนไม่มี
ได้มาจากน้องกันมาเลย
อย่าเออมีสามเนาะ
เออเออ โอเค ยิง
อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ หมวกชมพูน็อกเหลือตัวเดียวตรงเนี้ย
โอ้มันติดอะไรวะ
มันน็อกแล้วมันน็อกแล้วเหลือ น็อกสองน็อกสองเหลือสองตัวฝั่งนู้น มึงไม่ต้องลงมาเอาลงมาแล้วเหรอ
ลงมา
ใครมา
ดัดฟ้าน็อก
ยิงแรง
สวยเหลือตึกที่
วิสามเลยเฮีย
เนี่ยพี่ฟาร์มจนอิ่มอะจริง
พี่ก็แบ่งไปให้คน
ฝั่งตรงข้ามน็อกน็อกน็อกเฮียเหลือตัวเดียวเฮ้ยยิงมันหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยรีบมา
ใต้เท้าเราตัวหนึ่งชั้นหนึ่งอ่ะชั้นหนึ่งที่บ้านเราตัวหนึ่ง
รอที่นี่ก่อนปะ
เอามาดิ
ผมตามเลยพี่ มันเจ็บอ่ะ
ขวาขวาขวาอยู่ขวา
ไม่เห็นมีใครเลยน้องเขาตื่นเต้นอะไรกันวะ
น้องสองน้องสองไอโชกุนอยู่ใต้ตีนมึงสองตัวไอตัวหนึ่ง
รีบอิ่มไป
โอเคโอเคพี่ดูอยู่
เสื้อฟ้าน้อง
สวย
เข้าบ้านนี้ไป
เหี้ย
เสื้อชมพูก็อยู่
ตาย
เหลือตัวหนึ่งเสื้อม่วง เจอมากู
ไม่เอาไม่เรียน ไม่มี
น็อก มากูมากูตรงไหน
เจ็บ
น้องน้องน้องสเกงส้มใช่ไหม
ใช่พี่เจ็บมาก
เหลือตัวหนึ่งนี่เอ้ย
ใช่ตัวคา
ไม่เจอละมากู ตายตายตาย
สวย
หน้าที่หลักหน้าที่หลัก ไม่ได้เล่น
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
มันลงแค่ตัวเดียว
บนดาดฟ้าอยู่พี่
น็อก
นอกรั้ว
ได้แล้วแหละถูกต้องเกม
พี่มันวิ่งเหรอพี่ยิงได้ปะยิงได้ปะ
เดี๋ยวมันจะนิ่งเดี๋ยวมันก็นิ่งเอาดิ
เอาตัว
ลักพา ลักไอ้ที่นี่โดนลักพาตัว น็อกน็อกน็อก
สวย โอ้โห
น็อกหนึ่งนะ
ต้องอยู่หลังกำลังเลย
มันขี่รถอยู่นี่ไงนั่งอยู่เนี่ย ตีนี้ตายเหลือตีเดียว
อยู่ข้างในตัวหนึ่งข้างหลังต้นไม้เจ็บมาก
ระเบิดไอ้เหี้ย กูแฟดออกขวา ตาย
สวย
10ชุบเสร็จแล้ว โดนไฟกู น็อกหนึ่ง มา
กล่องผมแตกเหรอพี่ไปนึงไปนึง เปลี่ยนแล้วไป
ห้องต่อไปห้องต่อไปเนี่ย
อยู่ในห้อง
มีแฟดไหม
หกแตกแตกพี่ สวย
มองเท่งไปดีนะ
ผมว่าอยู่ในหมู่บ้านแล้วพี่
เขี่ยคนในสัตว์ปืนสกินส้มเชียวนะนอนในพุ่ม
หาปืนแบบ
โหยเหี้ยตัวที่เรายิงมันเลย นี่กูจำชื่อมันได้เนี่ยใส่ชุดเหมือนเดิมเลยหัวเขียว